คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
คุณมดสายที่เก้า คุณมดมาพร้อมกับเรื่องราวที่รับฟังมาจากน้องชายครับเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นในช่วงตอนน้ำท่วมปีห้าสี่ ที่ ได้พบเจอกับเรื่องชวนสยองเรื่องนี้ครับเหตุการณ์ในย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่ผ่านมา คุณมดมาพร้อมกับเรื่องเพื่อนเป็นผี มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เก้ากับสายของคุณมดกันเลยครับสวัสดีครับคุณมด
ครับ สวัสดีครับพี่แจ็คครับ
แอะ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 เสียงเหมือนหลับไปแล้ว
ครับตัดไปแล้วครับพี่
อันนี้อันนี้แบบเพิ่งตื่นสดๆเลยเหรอ
<laughs> เอ่อตั้งนาฬิกาปลุกไว้ครับพี่
ปลุกไว้ตอนกี่โมงอ่ะ
ผมตั้งไว้ตีสามครับทางเห็นทางทีมงานไว้บอกไว้ครับ
อ๋อโอเคโอเคแต่นี่ตื่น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 เต็มร้อยแล้วนะ
ตื่นนะพี่พร้อมครับพี่
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์อดหลับอดนอนมาเล่ารอเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับผม
เออคุณมดโทรมาจากแถวไหนเนี่ย
ยินดีมากครับพี่ อ่าผมทำงานอยู่แถวระยองครับพี่แต่บ้านเรื่องเกิดขึ้นอยู่ที่เพชรบูรณ์ครับพี่
และตอนนี้คือโทรมาจากที่ระยองถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับผม
แต่เรื่องที่จะเล่าต่อไปเนี้ยเราจะไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ใช่ครับผม
แล้วคุณมดกับผมนี่เราคุยกันคุยกันครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับพี่ตื่นเต้นมากพี่
สบาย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 แล้วปกติคุณมดติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
อ่าย้อนหลังเลยครับพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังนะ โอเค
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์มาว่ากันถึงเรื่องนี้น้องชายเล่าให้ฟัง
ครับครับพี่
เหตุการณ์มันเป็นยังไงเรื่องนี้
อ่าผมขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับพี่
ครับ
เอ่อเรื่องนี้พาย้อนกลับไปเป็นเรื่องของน้องชายผมนะครับ
อืม
ผมจะมีอยู่สองคนมีน้องชายอีกคนหนึ่ง
ครับ
ผมจะไม่ใช้ชื่อแล้วกันนะครับนะผมเรียกว่าน้องชายก็พอครับ
ได้ครับผม
โอเค คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนปีประมาณปีห้าสี่ห้าสามห้าสี่ตอนนั้น
อืม
น้ำท่วมใหญ่เพชรบูรณ์เลยครับพี่ตอนนั้น
อืม
อ่ามันก็จะมีถนนบางเส้นบางสายที่ ยังพอขับรถได้รถใหญ่ไปได้แล้วก็บางเส้นที่แบบน้ำท่วมหนักเลย
อืม
แล้วก็น้องชายผมช่วงนั้นอายุประมาณสิบสี่สิบห้ากำลังเป็นวัยรุ่นเลยครับ
อืม
เขาก็พา มีวันนึงเขาไปกับเพื่อนเขาครับไปขับรถเล่นกันในเพชรบูรณ์เพื่อจะไปดูว่า น้ำท่วมที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับตามภาษาวัยรุ่นนะครับไปขับรถเล่นไป survey เล่นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ขับไป พอขับไประหว่างทางเนี่ยครับพี่แจ็ค ก็ขับไปแล้วเล่นไปเรื่อยไม่ได้คิดอะไรครับก็จะไปเจอเพื่อนครับไปเจอเพื่อน
อืม
ที่เขาเดิน ตอนนั้นขับไปเส้นที่ทางสะยาว ก็คือไปทาง ใจกลางเมืองเพชรบูรณ์นะครับ
อืม
ไปเจอเพื่อนไปเจอเพื่อนระหว่างทางผมใช้ชื่อเพื่อนของสองคนนี้ว่านาย เอ กับนาย บี แล้วกันครับ
อืม
ก็คือไปเจอนาย เอ กับนาย บี เดินอยู่
ครับ
ก็เลยแวะแวะคุยกันเป็นเพื่อนกันก็แวะคุยกันก็ถามจะไปไหนอะไรกันยังไงกันตอนนั้นก็ดูน้ำดูอะไรกันก็เล่นกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่ได้คิดอะไร ก็เล่นนั่งคุยกันอะไรอย่างนี้สักพักนึงก็นี่จะแยกกันแล้วครับทีนี้จะกลับกันละ
อืม อืม
พอจะกลับกันแล้วปุ๊บ กุญแจรถของน้องชายผมหายพี่ตกน้ำหาย
อืม
ตกน้ำหาย ก็หาหากันหายังไงก็หาไม่เจอครับพี่
อืมอืม
มันมันหายไปแล้วน้ำน้ำมันไหลด้วยครับเพราะว่าน้ำมันไหลแรงมากครับ
ครับ
ก็ก็หากันอยู่พักนึงก็ไม่เจอจนนายบีครับเขาควักกุญแจขึ้นมา
อืม
เขาว่าเขามีกุญแจอยู่เขาบอกว่าเขาก็ลองไขเลยครับไขกุญแจรถผมเลยไขกุญแจรถน้องผมแล้วก็
อืม
เปิดได้ ใช้ได้
อืม
น้องชายผมก็เลยถามว่าเอาคืนไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เขาบอกว่าออกไม่เป็นไรเพราะรถเขาบ้านเขาตอนนี้น้ำท่วมสูง
อา
แล้วเนี่ยเขากำลังจะลุยน้ำกลับบ้านเขาบอกอย่างเงี้ยครับ
อา
เขาก็บอกว่าไม่ไม่ได้ใช้หรอกบอกมิวเอาไปก่อนเอาน้องชายผมเอาไปก่อนเลย
อา
ก็จากนั้นก็แยกกัน น้องชายผมก็ขับไปเรื่อยจนเย็นจนพบค่ำจนกลับบ้านเลยครับวันนั้น
อา
พอค่ำแล้วก็มีเพื่อนวันนั้นวันเดียวกันนะครับเพื่อนเข้ามาบอก
ครับ
มาหาน้องชายผม มาบอกว่านายบีประสบอุบัติเหตุน้ำท่วมตกตกน้ำน้ำท่วมครับจมน้ำตายครับจมน้ำเสียชีวิต
อ้าว อ้าว อ้อ
วันนั้นเลยครับ
ครับ
พอน้องชายผมได้ข่าวก็ก็ตกใจมากเลยครับก็ก็ไปไปกับเพื่อนชวนกันไปดูที่เกิดเหตุว่าอะไรยังไง
อืม
ก็ไปที่เกิดเหตุก็ได้เรื่องราวว่า ใน เอ กับใน บี เนี่ยครับเขาเป็นพี่น้องกันครับ
อ้อ
เขากำลังจะกลับบ้าน แล้วก็มีเขาจะมีพวกเพื่อนเขาด้วยนะครับเขาจะเดินกลับบ้านกัน
อืม
แล้วตอนที่เขาเดินกลับบ้านกันนะฮะคือบ้านเขาอ่ะถ้าเกิดเดินตามทางฟุตบาทไปมันก็จะน้ำตื้นๆไม่ลึกมากครับ
อืม
แต่หนึ่งในนั้นเขาก็แบบเหมือนว่าชวนกันว่ายข้ามทวนตัดน้ำครับพี่แจ็ค
อาอา
ไปแล้วคือน้ำตรงนั้นมันลึกแล้วก็น้ำมันเชี่ยวเพราะว่าน้ำมันไหลมันไหลพัดมาตลอดครับต้องว่ายทวนน้ำเข้าไป
ครับ
สรุปว่าเพื่อนในหนึ่งในนั้นก็เป็นตะคริวแล้วก็เหมือนว่าลงไปช่วยกัน แล้วก็เหมือนว่ากดกดกดกันจนเพื่อนในในบีเนี่ยจมหายไป
โอ้โฮอืม
ก็หาศพใช้เวลาหาศพแจ้งคงแจ้งความเจ้าหน้าที่มาอะไรเงี้ยงมศพไปอยู่
อืม
สองวันสองคืนก็ยังไม่เจอศพเลยครับพี่
อืม
เขาก็ขึงเชือกรัศมีไกลมากครับนะเพราะว่าน้ำมันไหลตลอดเวลาอยู่แล้วครับตรงนั้น
ครับ
จนว่าไม่เจอแล้วครับวันที่สองก็ไม่เจอละ
อืม
จนน่าจะวันที่สามเขาก็เลยแบบ น่าจะไม่ใช่แล้วครับเขาก็เลยให้คนที่แบบมีความรู้เกี่ยวกับทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็มาจุดธูปมาบอกเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดที่เปิดทางให้
อืม
ก็ พอจุดธูปเข้าไปครับ ก็เจอศพเลยครับลงไปเจ้าหน้าที่กู้ภัยลงไปตรงที่จุดที่ลงไป
อืมอืม
ตรงที่เจ้าหน้าที่ลงไปเลยครับ เจอตรงนั้นเลยงมเจอตรงนั้นศพไม่ไปไหนเลยครับคือน้ำตรงนั้นคือไหลเชี่ยวมากครับ
อืม ครับ
แต่ศพไม่ไปไหนก็เจออยู่ตรงนั้น ก็พอที่เจอศพแล้วเขาก็เอาศพไปไว้ที่ที่วัดแล้วนะครับเนาะ ก็น้องชายผมก็ได้ข่าว
อืม
ว่าเจอศพแล้ว ก็พากันไปที่วัดกันครับ
ครับ
พอไปถึงวัดน้องชายผมบอกว่าภาพที่เห็นก็คือเห็นห่อผ้าขาวแล้วครับอยู่บนศาลาวัดละ
อืม อืม
ก็เข้าไปก็คุยกับเพื่อนฝูงกันก็ว่าเยอะเต็มเต็มศาลาวัดหมดเลยครับ
ครับ
แล้วก็จังหวะที่คุยกันอยู่ดันมีเพื่อนหนึ่งในนั้นนะครับเขาบอกว่าอยากเห็นหน้าศพอยากเห็นศพเพื่อน
อืม อืม
ก็เลยพากันจะเปิดผ้าขาวกันพี่แจ็ค
ครับ
ตอนตอนที่เปิดผ้าขาวอยู่มันวันที่สามนะครับศพที่จมน้ำอยู่ฮะกลิ่นกลิ่นนี่ตอนน้องชายผมว่า
อืม
กลิ่นยังไม่เท่าไหร่นะครับตอนที่ยังไม่ได้เปิด
ครับ
ยังมีไปกลิ่นส่งกลิ่นอ่อนๆอยู่ฮะ
อืม
อันนี้ก็เลยเปิดผ้าขาวกันคราวนี้ พอเปิดผ้าขาวออกเท่านั้นพี่แบบกลิ่นมันเหม็นตลบอบอวนแบบคุ้งสารวัตรคือแบบศาลาแตกอะพี่อยู่ไม่ได้เลยครับ
อ่า อ่า
ต้องกูกันลงมาข้างล่างคือรีบปิดผ้าขาวแบบลง สับเปลือเขาก็ว่าบอกบอกแล้วอย่าไปปงอย่าไปเปิดไอ้พวกวัยรุ่นพวกนี้นี่อะไรเงี้ยเขาก็บ่นเงี้ยครับ
ครับ
ก็ แตกวงแตกก็กลับกันแยกย้ายก็กลับมันนั้นก็ไม่มีอะไร
อืม
จนเรื่องมาถึงวันเผาพี่ จนมาถึงวันเผาก็ไปไปเผาปกติครับ ตอนที่ช่วงที่เผาอยู่ก็ทำพิธีปกตินะครับพี่
ครับ
ตอนนั้นเขาเปิดหน้าเปิดศพเพื่อจะ ทำพิธีจะยัดเผาแล้วครับขึ้นเมรุจะเผาเรียบร้อยแล้ว
อืม
น้องชายผมก็ธรรมดาวัยรุ่นก็ต้องขึ้นไปดู ศพเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายกันแน่นอนอยู่แล้วครับก็พากันขึ้นไปกันข้างบนกัน
อืม อืม
เพื่อจะไปดูศพเพื่อน แล้วก็น้องชายผมเขาก็ นึกยังไงรู้ควักบุหรี่ที่เขามีอยู่ครับพี่แจ๊ค
อ๋อ
เอาใส่เข้าไปในโลงศพ
ครับ
แล้วพวกเพื่อนเขาก็เห็นกันว่าน้องชายผมใส่บุหรี่เข้าไปครับบอกว่าเอาไปสูบแล้วก็บอกเพื่อนว่าเอาไปสูบนะอะไรเงี้ยบอก
อืม
ศพในบี ให้พวกติดตัวไปสูบกันแล้วเพื่อนเห็นก็พากันทำตามหมดพี่แจ๊ค
ครับ
เอาบุหรี่โยนใส่กันเต็มไปหมด
อืม
คราวนี้พอมาถึงจังหวะก็ทำพิธีรออยู่ไม่มีบุหรี่สูบพี่คราวนี้
อืม
น้องชายผมอุตริมากมันไปหยิบบุหรี่ในโลงศพมาขึ้นมาพี่
หาให้เขาไปแล้วนะ
ใช่อะพี่
โอ้ยตาย
ไปหยิบเอาขึ้นมาครับไปหยิบเอาขึ้นมาแล้วก็แกะแกะบุหรี่
อ่า อ่า
แล้วก็เอามาสูบเลยพี่
อ่า
แล้วก็เอาวางคืนไปแล้วก็บอกว่าขอยืมบุหรี่สูบหน่อยนะ
โอ
บอกไดบีไว้อะครับ
้ อ่าเพื่อนกันเนี่ยในฐานะเพื่อน
อ่าเพื่อนครับบอกบอกศพไว้ครับบอกขอยืมสูบหน่อยนะครับแล้วก็ที่เหลือ
อืมอืมอืม อืม เวน
อีกทั้งซองก็โยนลงไปในไว้ในในศพอ่าครับแล้วก็ฌาปนกิจเผาไปคืนนั้นคืนเกิดเหตุเลยครับพี่คืนนั้น
อืม อืม
น่าจะเป็นน้องผมว่าเป็นศุกร์ที่สิบสามเลยครับ
อืมอืม
ตรงตามสเต็ปเลยครับ
ครับ
ก็นอนบ้านผมขออธิบายก่อนครับบ้านผมจะเป็นบ้านไม้สองชั้นพี่
อืม
บ้านไม้สองชั้นจะเป็นพื้นไม้ทั้งหมดเลยคือถ้าเกิดมีแรงเดินอะไรก็คือจะรู้สึกทั้งหมด
อืม
ประตูจะเป็นประตูบานใหญ่ประตูบานสองเมตรเลยเปิด
อืม
กว้างดึงออกมาครับประตูดึงเปิดออกสองข้าง
ครับ
จังหวะที่คืนนั้นที่น้องผมว่านอนอยู่เข้านอนหลังมาจากไปพิธีเรียบร้อยละเข้านอนละประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนอยู่
อืม
ได้ยินเสียงเปิดประตูแบบสนั่นเลยพี่ดังแบบโมโหมากเลยแบบดึงกระชากแบบเปิดประตูดังปั้งแบบ
อืม ครับ
คือน้องผมที่เสียงสะดุ้งปั้งกับที่เสียงประตูก็คือเข้าภวังค์เลยพี่
อืม
อยู่ในภวังค์เลยครับขยับไม่ได้เลยพี่
อืม
แล้วก็ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าเดิน เดินบนบ้านมายุบมาเรื่อยๆพี่
อืม
พร้อมกับกลิ่นที่ส่งกลิ่นมาคือน้องผมว่าเป็นกลิ่นที่เปิดผ้าขาวออกมาชัดเจนพี่
อืม
จำได้ชัวร์เลยเพราะว่า ใช่แน่นอน ก็คือกลิ่นก็จะชัดเข้ามาเรื่อยๆพร้อมกับฝีเท้าที่เดินเข้ามาพี่
อืม
พื้นไม้ก็จะยุบมาเรื่อยๆยุบมาเรื่อยๆบ้านผมจะเดินมาปุ๊บ ทางซ้ายมือจะเป็นห้องนอนพ่อกับแม่ครับ
อืม
แล้วก็น้องชายผมจะนอนอยู่ห้องหลังบ้านตรงห้องหลังบ้านจะเดินเลี้ยวซ้ายเข้าไป จะเป็นทางเดินคอริดอร์กว้างสักเมตรกว่าครับ
ครับ
พอเดินเข้าไปสุดทางกับประตูห้องจะอยู่ทางซ้ายมือ พอ เสียงฝีเท้าก็เดินเข้ามาเรื่อยๆครับพี่เดินมาถึงหน้าห้องครับ
อืม
มาเปิดลูกบิด เหมือนขยับลูกบิดที่ข้างหน้าประตูห้องนอนครับ
อืม
จังหวะนั้นกลิ่นนี่บอกไม่ต้องพูดถึง
อือฮึ
ตลบอบอวนไปหมดแล้วครับพี่ในห้องนอน
อืม
คุ้งไปหมดเลยครับ น้องชายผมก็เลยแต่นอนรับสภาพเลยครับคือแข็งตัวแข็งขยับทำอะไรไม่ได้เลยครับ
ครับ
เงาแล้วก็เป็นเงานั้นก็ผ่านประตูเข้ามาเลยพี่ พอผ่านประตูผมก็อธิบายห้องเสริมนิดนึงนะครับ พอเปิดประตูซ้ายมือเข้ามาครับมันจะเป็นบานกระจกบานใหญ่สองเมตรสองเมตรคูณเมตรห้าสิบนี่บานใหญ่เลยครับบานเบ้อเร่อเลยแล้วก็จะมีม่านขาวๆเงาข้างนอกก็จะสะท้อนเข้ามาข้างในเห็นหมดเลยครับพี่
อืม อืม ครับ
ทางเตียงจะอยู่ทางขวามือหัวนอนจะอยู่ทางทางขวามือ ทางขวามือก็จะมีที่โชฟงโซฟาให้นั่งอะไรเงี้ย
อืม
ในพื้นที่ว่างเป็นทางเดินทางซ้ายมือ
ครับ
ให้ทางขวามือเป็นทางเดิน แล้วก็ตรงซ้ายมือใต้ใต้หน้าต่างจะมีโต๊ะพวกที่ชาร์จแบตพวกที่วางโทรศัพท์วางอะไรเงี้ยไว้อะครับพี่
อืม
พอ เงาดำๆขยับที่ประตูแล้วใช่ไหมครับพี่
ครับ
ก็ก็ทะลุเข้ามาเลยพี่เปิดเข้ามาเลยเปิดเข้ามาในห้องเลย
อืม อืม
ตอนนั้นน้องผมบอกว่ากลิ่นเข้ามาละเห็นเป็นเงาดำๆเห็นเป็น นายเต้แน่นอนครับเป็นเงาเป็นรูปร่างของ
อา
เพื่อนเขาเลยพี่
อา
เข้ามาเห็นแบบเป็นตัวเป็นตนชัดๆเลยครับพี่
ครับ
แล้วก็เงานั้นก็ค่อยๆเคลื่อนมาพี่เคลื่อนเคลื่อนผ่าน ช่องผ่านหน้าต่างพี่
อืม
มาที่โต๊ะปลายปลายเท้าของน้องชายผม
ครับ
แล้วมาค้นหาของบนโต๊ะ
อืมโอ้ย
ผมผมลืมลืมเล่าให้ฟังพี่ขอย้อนกลับนิดนึงพี่ขอโทษทีครับ
อ่า ครับไม่เป็นไรครับ
ขอย้อนกลับไปตอนที่อยู่สารวัตร
อ่า
พอไปถึงตอนนั้นน้องชายผมก็เอากุญแจคืนที่เอากุญแจครับที่ยืมมาที่จำได้ใช่ไหมครับ
อืม
เอากุญแจคืนศพก่อนครับแล้วก็บอกว่าเอาเอากุญแจคืนแล้วนะอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็มาเอาบุหรี่ใส่ลงอีกทีนึงครับ
อ่าอ่า
คือสองช็อตครับคือเงาเนี่ยก็มาค้นหา
อ่า อ่า
มาค้นหาของบนบนโซฟาตรงเนี้ยคือคุกคัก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 เลยครับพี่แจ็ค หาหาของอยู่บนบนชั้นที่วางของอยู่
อืม
หาไม่เจอคราวเนี้ย
อืม
เงาหันหันหัวครับพี่หันหัวมาที่เตียงที่น้องผมกำลังแบบ
อ่า ควับ
คือนอนแบบช็อกแข็งอยู่คือ
อ่า
หน้าตรงคือมองอยู่อะคือ หยีหน้าหยีตาคือบอกตอนนั้นน้ำหูน้ำตาไหลแบบอธิบายไม่ถูกแล้วครับพี่
ครับครับ อ่า อ่าอ่าอ่า
จะไปไหนก็ไปไม่ได้
อ่า
เงานั้นหันมาดูว่าเห็นน้องชายผมนอนอยู่บนเตียงพี่
ครับ
เงานั้นก็เลยเคลื่อนเคลื่อนมาช้าๆมาทางซ้ายมือ
อืม
แล้วก็เคลื่อนมาข้างๆตัวพี่ จนมายืนอยู่ข้างๆข้างๆหัวเลยครับพี่
อ่า
เสร็จแล้วเงาก็ขึ้นก้าวขึ้นมาบน หัวนอนข้างๆที่นอนบนหมอนเลยพี่
อืม
มาคุกเข่า
อืม
นั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆบนหมอนครับ
ครับ
ตอนนั้นกลิ่นมันเหม็นมากน้องบอกโอ้โหแบบคือแบบน้ำตาไหลคือทำอะไรไม่ได้เลย
อืมอืม
แล้วก็ เงาก็ทำอะไรแบบขยุกขยิบขยุกขยิบอะไรอยู่เงี้ยครับเหมือนจับอะไรหาอะไรสักอย่าง
ครับ
สิ่งที่ควักขึ้นมาคืออะไรนะพี่แจ็ค
อะไร
บุหรี่ครับพี่
ครับ
ที่รู้ก็คือว่า
อ่า
เวลาสูบเข้าไปครับพี่มันเป็นควันแดงๆอะพี่เหมือนเราสูบบุหรี่แบบไฟแดงๆวาบเข้าไปพี่
อ่า ครับ อืม
แล้วเขาก็พ่นควันใส่หน้าน้องผมอะควันเงานั้นนะครับ
ครับ
ก้มก้มหัวลงมาแบบจ่อหน้าใส่แล้วก็พ่นควันใส่หน้า
อ่า
มันจะมีลมผ่านหน้าแล้วก็พร้อมกับกลิ่นเน่าที่มันเหม็นมากพี่
อ่า
พ่นอยู่สามครั้งพี่
ครับ
แล้วเงาก็จะหายคลายผ่านประตูออกไป
อ่า
จังหวะน้องผมลุกขึ้นได้ก็วิ่งเลยครับ วิ่งออกมาก็ตะโกนแบบโวยวายโวกเวกโวยวายโอ้โหมึงบอกไอ้เต้บอกเพื่อนมึงมาทำกูทำไมบอกนายบีมึงมันอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อืม อืม
ประมาณนี้เลยครับพี่
ครับ
จบเลยครับพี่
อ่า คือคือคือเหมือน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 อะไรมาทำไมอ่ะมามาพ่นบุหรี่ใส่
ใช่ครับมาค่อมหัวแล้วก็พ่นบุหรี่ใส่สามครั้งเสร็จแล้วก็ไปเลยครับพี่ใช่ไม่รู้เหมือนกันพี่แล้วก็หายไปเลยพี่
อ่า ไม่พอใจอย่างนี้เหรอ มันก็ไม่ควรป่ะ มันก็ไม่ควรที่
ใช่ครับพี่เหมือนว่าเขามาบอก น่าจะมาบอกอะไรสักอย่างอ๋อมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอยากเจอใช่ไหมมันทำนองนั้นนะครับพี่
เออ อ่านะหมายถึงว่าพอเขาหายไปปุ๊บเรื่องนี้ก็จบเลย
เหมือนแบ่งกัน ใช่ครับก็ก็ลุกขึ้นก็วิ่งน้องชายผมก็วิ่งเข้าไปหาพ่อปลุกพ่อก็คือขอนอนกับพ่อเลยครับคืนนั้นครับคืออยู่ห้องไม่ได้แล้วครับพี่
อ่า อืม อ่า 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 ครับ อ่า
ประมาณนั้นเลยครับพี่
หลังๆก็ไม่ไม่เคยเจออีกเลย
แล้วก็จากนั้นก็ไม่เคยเจออีกเลยครับพี่
อ่าก็จริงๆแล้วไอ้ของที่ให้เข้าไปในโรงแล้วอะนะ
ใช่ครับจริงๆก็ไม่ควรเอาขึ้นมาครับพี่
อืม ไม่ควรต่อให้เป็นเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ผมว่ามัน มันก็ไม่ควรอะไม่ควรอะให้เขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เออเนี่ยบุหรี่เป็นเหตุ
ใช่ครับพี่
อ่าเนี่ยจะเลิกได้ก็เลิกนะจริงๆนอกจากจะทำให้ร่างกายสุขภาพร่างกายไม่ดีแล้วเนี่ยยังจะโดนผีหลอกด้วย
ใช่ครับไม่ดีครับพี่ ใช่ครับพี่
<laughs> โอเคโอเคคุณมนต์นั่นคือเรื่องสั้นๆนะเพื่อนเป็นผี
ครับผม
ที่น้องชายเนี่ยเขาไปเจอไปเจอมาแล้วก็อยากจะบอกว่าขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่อุตส่าห์ตื่นมาแล้วก็มารอเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันแล้วพรุ่งนี้มีงงมีงานอะไรไหมเนี่ย
อ่าหยุดครับพี่เสาร์อาทิตย์ครับผม
สบายสบายนอนยาวๆไป
ใช่ครับมีอีกเรื่องหนึ่งนะพี่เรื่องมีเยอะนะครับพี่เรื่องผม
อืม อ่ะได้ฮะสะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมา
เอาไว้ได้เลยครับพี่อันนี้ได้หมด
ได้
จบแค่นี้นะครับพี่ว่าจะให้มีไหมครับ
ได้ อะไรนะ
มีสักหน่อยนะพี่เรื่องสั้น
ยังไงอ่ะคือ <laughs> เดี๋ยวนะ
ๆมีเวลาไหมอีกไหมหรือว่าหมดแล้วพี่
มีแต่ตอนแรกเหมือนจะไม่เล่าแต่คือจะเล่าใช่ไหม
แต่เรื่องนี้มันจบแล้วไงพี่แต่มันมีเรื่องสั้นๆอีกสักเรื่องนึงครับพี่
เอาสั้นๆมาสั้นๆมาเชิญเชิญเชิญ
มันเป็นเรื่องของที่บ้านหลังนี้หลังเดิมนี่แหละครับพี่
อืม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 
เป็นเรื่องที่บ้านหลังเดิมนี่แหละครับ
ครับ
ก็คือว่าเป็นทางจะมีสองสองพอดครับพอดแม่กับพอดผมครับ
อืม อืม
เป็นเรื่องของผมเองครับย้อนกลับไปประมาณสามสิบ
ครับ
สามสิบห้าปีได้แล้วครับ
ครับ
ผมน่าจะห้าขวบตอนนั้น
อืมห้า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 ขวบจำจำได้เหรอ
ห้าขวบ จำความได้ผมจำความได้นะจำความได้แล้วครับก็คือแม่แม่บอกด้วยบางส่วนผมจำความได้บางส่วนแล้วเป็นภาพ
อ๋อ อ๋อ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 ครับ
จะเป็นช็อตฉากของแม่ผมแล้วกันครับ
อืม
คือผมอะ สัญญาที่บ้านจะอยู่พ่อแม่แล้วก็ตายาย
อืม
น้องชายผมด้วยครับวันนั้นคือช่วงนั้นจะเป็นยายผมเสียไปครับ
ครับ อืม
แม่บอกว่าน่าจะเป็นวันที่เจ็ดแหละครับแม่ที่ยายเสียไปวันที่เจ็ด
อืม ครับ
ก็คือ แล้วเช้าวันนั้นนะเช้าวันนั้นผ้าผม
อืม
ขาด
ครับ
ที่ห้อยคออยู่ขาด
อืม
แล้วก็ หายไปมีแม่ผมก็พาไปเก็บไว้ แล้วก็คืนวันนั้นนะครับ
อืม
ผมเป็นเด็กเป็นเด็กน้อยแม่ผมจะขายข้าวสารจะร้านขายอ่าขายของชำครับพี่
ครับ
ที่บ้านจะเปิดไปขายของชำใต้ถุนก็จะโล่งใช่ไหมเป็นบ้านไม้สองชั้นจะถุนโล่งจะมืดมากตอนคืน
อืม อืม
วันนั้นผมดื้อบอกก็ดื้อกวนแม่มากเลยครับแม่บอกนะครับว่ากวนแม่ทำนู่นทำนี่เอาข้าวสารผสมข้าวเหนียวข้าวเหนียวผสมข้าวสารอยู่เงี้ยครับ
อ่า อ่า
จนโดนตีครับจนแม่ตี
อ่า
พอตีแล้วครับ แม่ก็เลยจะพาผมขึ้นไปบนบ้าน
อืม
จังหวะที่จะพาผมขึ้นไปบนบ้านเนี่ยครับ มันต้องเดินผ่านใต้ถุนไปครับพี่
อืม
พอผ่านใต้ถุนไปเนี่ย แม่ผมก็ผมสะบัดมือจากแม่เลยแล้วก็วิ่งเข้าไปในใต้ถุนเลยพี่
อืม
วิ่งเข้าไปแล้วไปยืนไปยืน เห็นว่าผมคุยอยู่ใครก็ไม่รู้
อืม
ในใต้ถุนนะครับเงามืดๆซึ่งเห็นผมยืนอยู่คนเดียว
ครับ
แล้วก็มีคนมาซื้อของเขาก็เห็นว่าเอ้า ถามแม่ผมว่าลูกกำลังคุยอยู่กับใคร
อ่า
แม่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าเรียกออกออกมาสิอะไรอย่างเงี้ยครับบอกให้เรียกออกมาตะโกนออกมาไปยืนอะไรอยู่ตรงนั้นคนเดียว
อ่า อ่า อ่า
แม่ผมก็ไม่กล้าเข้าไปด้วยมืดด้วยครับ
ครับ
ก็เรียกจนสักพักนะครับ ผมเข้าไปสักพักจนแบบนานสักพักก็ออกมา
อืม อืม
แม่ก็เลยถามว่า คุยกับใคร ผมบอกว่าคุยกับยาย
อืม
แม่ผมได้ยินแค่นั้นแหละครับ
อืม
อุ้มผมได้วิ่งเลยครับ
ครับ
ไม่ได้วิ่งขึ้นบ้านนะพี่แจ็ควิ่งออกนอกปากซอยครับ
อ่า
เพราะว่า ด้วยความกลัวแต่เพราะว่ายายเพิ่งเสียไป เจ็ดวันเอง
ครับ
แล้วคนที่เขายืนอยู่ก็บอกโอ้โหบอกเขาก็พูดว่าโอ้โหแม่ของแม่นี่เฮี้ยนเนาะคือยายนี่เฮี้ยนเนาะอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
คือแกน่าจะเป็นห่วงผมอะครับวันนั้นแม่ตีผมด้วยครับ
ครับ อืม
ผมก็เลยแบบไปฟ้องในฉากของผมนี่ผมจะเห็นว่าผมเข้าไปกอดแกแล้วกอดยาย
อืม
ว่ายืนยืนอยู่เลยครับเป็นคน
คือในภาพที่เราจำได้คือเราเข้าไปกอดคุณยาย
ใช่ ใช่ครับ
อ่าอ่า
ใส่ผ้าถุงเสื้อขาวยืนอยู่เรากอดแล้วก็ไปฟ้องว่าแม่ฟ้องแม่ตีมดอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ไปตีแม่ให้หน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า
พอแม่ได้ยินว่า บอกว่าบอกยายอะไรเงี้ย แม่อุ้มผมวิ่งหนีออกมากระเตงออกมาเลยครับไม่เข้าบ้านเลยครับด้วยความกลัวจัดเลยครับ
ครับ ครับ
เรื่องราวก็ประมาณนี้เลยครับพี่แจ็ค
อ่าแต่ไม่มีคนอื่นเจอมีแค่เราเนี่ยเจอคนรอบๆบ้านอะไรไม่มีใครเจอ
แล้วก็จะ ครับ จะจะมีคนที่มาซื้อของตอนจังหวะนั้นที่เขายืนอยู่กับแม่ด้วยครับอีกคนหนึ่งครับที่เขาเห็นภาพนั้นนะครับ
อ่า อืม ไม่หมายถึงว่าเจอคุณยายเป็นเป็นเป็นตัวตัวไม่มีใครเจอ
ไม่มีเจอครับใช่ครับเห็นผมยืนอยู่คนเดียวเหมือนกันครับแต่ผมจะเห็นว่าเห็นยายอยู่ครับ
อ่า อืม อืม
ประมาณนี้ครับพี่
ครับผมอ่ะโอเคคุณมดนั่นคือทั้งสองเรื่อง
ครับผม ครับผม
ที่มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณมดนะ
ครับผม
โอเคคุณมดยังไงขอบคุณมากๆเลยนะคุณมด
ได้ครับพี่แจ็คผมเป็นแฟนพี่อยู่แล้วครับผมยินดีเลยครับพี่
ไม่ไม่ผมผมผมมีแฟนแล้ว
โอ้เป็นแฟนครับพี่ครับเป็นแฟนครับพี่
หยอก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 โอเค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 หยอกขอบคุณมากๆเลยนะคุณมดนะ
ได้ครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับครับพี่แจ็คครับ
ครับ เสียงใครหัวเราะนะ
ไม่ไม่มีนะพี่ผมอยู่คนเดียวนะพี่
อ๋อเสียง เสียงสะท้อนเสียงแทรก
ไม่มีใครหัวเราะนะพี่
เสียงแทรกเสียงแทรกหลอกหยอกหยอกหยอก
พี่หยอกผมไหมเนี่ย อีแจ็คหยอกตอนนี้ไม่ได้อะพี่
โอเค โอเคคุณมดขอบคุณมาก
ครับพี่ครับขอบคุณมากครับพี่แจ็คครับครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว